พาไปที่กระบี่กันก่อน มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่ฝ่ายหญิงเนี่ยอ้างว่าตัวเองท้อง
ค่ะ
ฝ่ายชายก็ดีใจนะครับ คิดว่าจะได้แต่งงานแล้ว ปรากฏว่าสุดท้ายฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยเทครับ ล่าสุดทางฝ่ายเจ้าบ่าวไปแจ้งความแล้ว เพราะเชื่อว่าฝ่ายเจ้าสาวน่าจะหวังหลอกเอาเงินแน่ๆครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับผู้เสียหายก็คือนายกฤษดาหรือว่านายเคนเป็นเจ้าบ่าวอายุ 24 ปี พร้อมด้วยญาติๆและก็พ่อแม่ของนายเคนนะครับ เจ้าบ่าวที่ถูกเทเนี่ยบอกว่าฝ่ายหญิงอายุ 25 ครับคบได้ประมาณ 8 เดือน โดยเจ้าสาวอ้างว่าเป็นลูกบุญธรรมของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในตำบลเขาดิน พร้อมกับบอกว่าพ่อแม่จริงๆของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปหมดแล้ว ซึ่งทางครอบครัวของตนเนี่ยก็เชื่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยสอบถามอะไรเพิ่มเติม ใครจะไปคิดว่าเรื่องแบบนี้จะโกหกกัน
อืม
ต่อมาทางเจ้าสาวเนี่ยก็ไปมาหาสู่มาค้างคืนที่บ้านตัวเองบ่อยครั้ง กระทั่งวันหนึ่งครับเจ้าสาวบอกกับแม่ของตนว่าตัวเองตั้งท้องแล้ว ทางแม่ของเจ้าบ่าวก็ดีใจ คิดว่าเอาจะมีหลานแล้วนี่ไง รีบหาฤกษ์จะจัดงานแต่งงานกันทันที แต่ปรากฏว่าฝ่ายหญิงเนี่ยพยายามบ่ายเบี่ยงนะครับ แล้วก็ขอเลื่อนมาถึง 3 ครั้ง จนมาถึงครั้งล่าสุดก็คือ 13 สิงหาคม ทางพ่อแม่และญาติญาติหลายสิบคนนะครับกำลังเตรียมขบวนขันหมากจะไปสู่ขอฝ่ายหญิงเลย จะได้แต่งงานกันในวันที่ 15 สิงหา แต่ปรากฏว่าขณะกำลังจะออกเดินทาง ญาติของฝั่งเจ้าสาวเนี่ยแจ้งมาว่าเจ้าสาวไม่พร้อมที่จะให้มาสู่ขอ
ค่ะ
พร้อมอ้างว่าคนที่พูดสายอยู่เนี่ยเขาเนี่ย
อืม
เป็นผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งด้วย
อ้าว
ไม่ต้องมาแต่งนะทำให้งานเนี่ยก็ต้องยกเลิกไปอีก ตอนนี้ตนทั้งเสียใจแล้วก็เสียหน้า เพราะว่าบอกญาติพี่น้องไปหมดแล้วครับ
มันต้องมีคนร่วมรวมคิดอ่ะ
ครับที่ทำให้เลือนการข้อนะ
ครับ
ถึงเลือนมากี่คนล่ะ
เลื่อนมาท่ามรบเลยครับ นั่นเลยครับ
แต่ทีนี้เราก็คือบอกญาติไว้หมดแล้ว
บ่ย้ายหมดเลียตั้งโก้นุ่มนี่ครับบ่มด โอ้บ่ไปตึงจังหวัดสุราษฎร์ครับ
ทีนี้ก็ทำให้อับอายนะพูดถึงนะตอนนี้นะ
กับผมอายมาตอนนี้
เนี่ยเขาถึงบอกว่าผมอายมากเลยผมเตรียมหมดแล้วผมบอกผู้ใหญ่ไปหมดแล้วแต่ทำไมถึงมาทำกันแบบนี้
ครับ ปกติเนี่ยฝ่ายเจ้าสาวอาจจะผู้หญิงหลายคนอาจจะเป็นความฝันว่าได้แต่งงานรอขันหมาก
อืม
แต่อันนี้คือพอเขาจะแห่ขบวนขันหมากไปบอกไม่ต้องมานะ
ค่ะ โอ้งงสิแบบเนี้ย
ทีนี้ทางเจ้าบ่าวเนี่ยยังเชื่อด้วยว่าเจ้าสาวเนี่ยน่าจะมาหลอกหวังว่าจะเอาเงินมากกว่า เพราะว่าล่าสุดเนี่ยให้ตนเซ็นเอกสารบางอย่างไปทำธุรกรรมการเงินด้วย ซึ่งตนก็ไม่ทราบแน่ชัดนะว่าเป็นเอกสารอะไร แล้วยังเชื่อด้วยว่ามีคนที่รู้เห็นแล้วก็ทำกันเป็นขบวนการสอดคล้องกับแม่ของเจ้าบ่าวนะครับที่บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.เขาพนม เพื่อเอาผิดกับฝ่ายหญิงแล้ว
ค่ะ
แล้วก็สอบถามไปทางผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ทราบว่าไม่ได้ใช้ Facebook ดังกล่าวนะครับ
อ้าว
เป็นการปลอมแปลง Facebook ขึ้นมา ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านตัวจริงก็ไปแจ้งความเรื่องการปลอม Facebook แล้วด้วย แม่เจ้าบ่าวยังบอกอีกว่าจากการตรวจสอบพบว่าหญิงสาวรายนี้เคยมีสามีมาแล้ว แล้วก็มีลูก1คน ตอนนี้เนี่ยติดต่อไม่ได้แล้วนะครับ แต่ทราบว่าล่าสุดเนี่ยได้หนีท้าวแชร์คนหนึ่งที่มาตามทวงเงิน
ค่ะ
หลังจากที่ได้เงินแชร์ไปแล้ว แต่ไม่ยอมจ่ายค่างวดแชร์เลยนะครับ
โอ้ที่สุดก็โดนแจ้งความไปนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอตามกันนะว่าจะจบอย่างไรนะคะ
ไม่รู้ว่าจะตามได้หรือเปล่านะครับ
นั่นน่ะสิ